Duo jerkbait โอ้ดูดูดูไซส์เดียวกันเลย โอ้เป็นไง อุ้ยตัวนี้มันสู้มันนะใครบอกไม่สู้มันสู้นะเนี่ย โอ้โห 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 ต้องปล่อยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวปากมันฉีก นี่ ปล่อยตามนิดนึง เย้ skygazer ทุกคน ตัวนี้กัด แรงนะ ตัวนี้มา ดูเข้ามาใกล้ มาดูเหยื่อ Duo jerkbait นี่ กัดแรงเลย มันกระชากเลย ตัวนี้กัดไม่ไกลด้วย แล้วถือว่าเป็นตัวที่อ้วนนะทุกคนเนี่ย เนื้อเนื้อเต็มๆเลย มันเป็นตัวบางนะเห็นปะคนไทยเรียกว่ามันปลาดาบ เพราะทรงเหมือนปลาดาบเนี่ยเวลาปิดปากแล้วอะถ้าถ้าทำตรงๆเนี้ยเออเหมือนปลาดาบเลย นะครับ ใหญ่นะตัวนี้ถือว่าไซส์โอเคเลยกัดสนุกเลยนะครับ ลอกวิ่งปี๊ดเลย ลงไปไม้แรกเลยนะครับคอคอคอแล้วมันก็มากัดใกล้ๆนะ Duo jerkbait ตัวนี้สุดยอดเลยตัวนี้เปลี่ยนเป็นใส่ไทก้อนนะทุกคนนะสามทางไทก้อนแวบๆ สี่ เอ็กซ์ ใต้สะพาน ตู้กับข้าวเลย <laughs> โอ้โหวันนี้อหมานมากทุกคน Element ตัวนี้ Element สี่สิบสองนะครับเป็นสี่ศูนย์แปด Chop Line System เย้.